ถ้าจะให้ผมแนะนำก็เป็นไปได้ก็เปลี่ยนกิจกรรมนะครับ เปลี่ยนอาชีพ เลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัวแค่เอาปุ๋ยเอาขี้วัวนะครับ ไว้กินหญ้าที่เราปลูกต้นไม้ทำโคกหนองนาไปนะครับ อย่ามาหมกมุ่นหรืออย่ามาคิดอะไรที่ว่ามันจะกลับมาราคาสูงหรืออะไรครับ ต้องถามก่อนเราจะมีแรงเลี้ยงจนกระทั่งถึงวัวราคาสูงหรือไม่นะครับ เพราะว่ายังไม่รู้อนาคตเลยนะครับ บอกไม่ได้ แล้วก็เลี้ยงวัวซึ่งใช้พลังงานเยอะมากนะครับ อย่าไปคิดแบบคนดั้งเดิมที่ไปเดินตามวัวได้ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยมันหมดยุคแล้วครับ ทุกวันนี้มันไม่มีที่จะให้คนเลี้ยงวัวไปเดินเลี้ยงแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมช่วยวิเคราะห์ว่า เรื่องของปัญหาราคาวัวที่ตกต่ำวันนี้ ทิศทางมันจะไปในทิศทางไหนและอาชีพการเลี้ยงวัวนี้ การจะแก้ปัญหาต้องทำอย่างไร จะต้องอาศัยภาครัฐหรือว่าคนเลี้ยงวัวจะต้องช่วยตัวเอง วันนี้นะครับผมคิดว่าปัญหาเรื่องราคาวัวที่ตกต่ำย่อมเป็นปัญหาให้กับพี่น้องคนเลี้ยงวัว ผมอยากจะมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นในบางมุมบางประเด็นนะครับ หลังจากที่ผมได้วิเคราะห์มา 2-3 คลิปเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางการเลี้ยงวัวในประเทศไทยนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ พี่น้องคนเลี้ยงวัวค่อนข้างที่จะประสบกับปัญหา ราคาวัวที่ตกต่ำ นี่คือประเด็นใหญ่นะครับ ในการเลี้ยงวัวนั้นนะครับ ผมอยากที่จะให้ คนที่เลี้ยงวัว ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ หรือคนที่กำลังสนใจที่อยากจะเลี้ยงวัว ค่อยๆคิดตามนะครับ ผมจะวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าขบวนการเลี้ยงวัวนั้นมันเป็นอย่างไร วันนี้การเลี้ยงวัวในประเทศไทยมันแบ่งออกเป็น2รูปแบบ 2รูปแบบอย่างไร รูปแบบที่1ก็คือการเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่ง กับรูปแบบที่2ก็คือการเลี้ยงวัวแบบยืนโรงหรือ ไม่ปล่อยให้วัวออกไปเดินหากินหญ้าเอง แต่จะใช้วิธีการตัดหญ้าหาฟางหรือว่าหาอาหารที่ใช้สำหรับเลี้ยงวัว ในการเลี้ยงวัวแบบ วิธีที่1นั่นก็คือวิธีของการไล่ทุ่ง วิธีนี้นะครับอยากจะบอกว่ามันก็สบายสำหรับคนที่เลี้ยงวัว เพราะว่ามันเป็นการที่ปล่อยออกวัว เพราะมันเป็นการปล่อยวัวออกไปหาเดินกินหญ้าเอง คนเลี้ยงวัวก็ไม่ต้องไปลำบากในการที่จะไปตัดหญ้าให้วัวนะครับ แต่มันก็มีปัญหาในระยะยาวนะครับ ปัจจุบันผมว่าอาชีพการเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่งก็ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะครับ สาเหตุที่เหลือน้อยเพราะอะไรครับ วันนี้พื้นที่ในการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนั้นมันค่อนข้างที่จะเหลือน้อย เมื่อก่อนนะครับ ชาวไร่ชาวนาเวลาทำนาเสร็จก็ปล่อยที่ไร่ที่นาตัวเองทิ้งไว้ รอฤดูกาลฝนมาก็ค่อยไปทำไร่ทำนาใหม่ มันก็เป็นพื้นที่สำหรับให้วัวชาวบ้านออกไป ไล่ทุ่งออกไปหากินหญ้าอะไรต่างๆนะครับ วันนี้พื้นที่เหล่านี้เหลือน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าชาวไร่ชาวนาเองหลายๆคนก็เปลี่ยนมาทำไร่นาสวนผสม ก็มีการล้อมรั้วมีการห้ามวัวเข้าไปในพื้นที่ อย่างผมเองก็ปรับปรุงเป็นโคกหนองนาแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนวัวชาวบ้านก็จะมาเดินลงบ่อผมมาเดินกินหญ้าแถวนี้เต็มไปหมดนะครับ ปัจจุบันก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะก็ค่อนข้างที่จะเหลือน้อย เพราะว่าพื้นที่หลายๆส่วน ถูกกันพื้นที่ไปเป็นแก้มลิงไปทำบ่อไปปรับปรุงเป็นพื้นที่สาธารณะไปปลูกป่าอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้พื้นที่ในการเลี้ยงวัวมันน้อยลง เพราะฉะนั้นผมมองนะครับทิศทางของการเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่ง แนวโน้มก็มีแต่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า พื้นที่ในการเลี้ยงวัวมันน้อยลง ซึ่งมันเป็นปัญหาและอุปสรรค และคนที่เลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่งได้ โดยส่วนใหญ่ก็เป็น คนที่มีอายุหรือคนที่เลี้ยงวัวแบบดั้งเดิม ซึ่งปัจจุบันนี้คนที่เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งมีความรู้มีการศึกษานั้นน้อยนักครับที่จะไปเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่ง เพราะมันเท่ากับหมดเวลาไปวันๆเฉยๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไร แล้วในแบบที่สองของการเลี้ยงวัวก็คือการเลี้ยงวัวแบบยืนโรงหรือโคขุน การที่เราสร้างโรงเรือนขึ้นมาแล้วเราไม่ปล่อยให้วัวออกไปหากินหญ้าเราตัดหญ้าให้ทั้งปีเราหาฟางให้หาอาหารให้ทั้งปีแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการยืนโรง อย่างผมเองปัจจุบันผมก็ใช้วิธียืนโรงแล้วผมไม่ปล่อยให้วัวออกไปเดินหากินหญ้าแล้วเพราะผมปลูกต้นไม้หมดแล้วนะครับ วิธีนี้สบายคือเราไม่ต้องไปตามวัว แต่วิธีนี้มีข้อเสียก็คือมีค่าใช้จ่ายที่สูงเพราะว่า ต้องหาอาหารให้วัวทุกมื้อนะครับซึ่งวัวเป็นสัตว์ที่กินเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเลี้ยงวัวแบบยืนโรงหรือโคขุนเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาและต้นทุนที่สูงให้กับคนเลี้ยงวัว อนาคตเองการเลี้ยงวัวชนิดนี้จะอยู่ได้ไหมผมมองแล้วจะอยู่ได้เฉพาะคนที่ มีทุนคนที่ทำแบบ contract farm ซึ่งมีตลาดรองรับอย่างชัดเจนแต่ถ้าเป็นชาวบ้าน ที่ทุนน้อยก็คงยากที่จะเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับ และการเลี้ยงวัวทุกวันนี้มันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้กำไรเพราะว่าราคาวัวมันตกต่ำนะครับ ทีนี้วกกลับเข้ามาว่า ปัญหาของการเลี้ยงวัววันนี้ซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆคนขาดทุน หลายๆคนถอดใจเลิกเลี้ยงวัวไปเลย เพราะอะไรนะครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังเป็นประเด็นประเด็นไป ประเด็นแรกนะครับผมว่าการเลี้ยงวัวมันเป็นอาชีพที่ใช้ แรงงานใช้พลังงานที่มาก เพราะว่าไม่ว่าคุณจะตัดหญ้าหรือคุณจะให้อาหาร คุณจะต้องยกต้อง ออกแรงเยอะมากนะครับ ทุกมื้อที่วัวมีการกินอาหาร ซึ่ง การเลี้ยงวัวเนี่ยวัวเป็นสัตว์ใหญ่เวลาที่กินเนี่ยกินจำนวนมากเพราะฉะนั้น มันไม่อิ่มเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คนที่ทำการเลี้ยงวัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยยากลำบาก เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาอุปสรรคสำหรับคนรุ่นใหม่ที่คิดจะมาเลี้ยงวัว ผมมองดูแล้วปัญหาเรื่องของ ภาระงานนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยอย่างผมเองในปีหน้าหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จอะไรผมก็คงจะดูทิศทาง ถ้าราคาวัวมัน พอมีราคาผมก็อาจจะปล่อยออกหรือว่าถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่ผมก็อาจจะตัดใจปล่อยออกเพราะว่าผมต้องการที่จะลดภาระงานนะครับ ประเด็นต่อมานะครับเรื่องของต้นทุนในการเลี้ยงวัวหลายๆคนอาจจะบอกว่าต้นทุนการเลี้ยงวัวไม่มีถ้าไปเลี้ยงวัวแบบไร่ทุ่ง มันมีต้นทุนเสมอครับต่อให้คุณจะเลี้ยงแบบไร่ทุ่งหรือยืนโรง ต้นทุนในการเลี้ยงวัวคืออะไรคุณอย่าลืมว่าคุณต้องคิดค่าแรงของคุณในการที่ออกไปทำงานในแต่ละวัน เราไปเลี้ยงวัวมันก็มีค่าใช้จ่าย ถ้าเราจะไปเดินเลี้ยงวัวโดยที่ ไม่กินไม่อยู่ไม่อะไรมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนมีภาระในการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองเพราะฉะนั้นการเลี้ยงวัวมันก็มีต้นทุนตั้งแต่คนเลี้ยงแล้วนะครับเราเดินออกไปตามวัวทั้งวันนี้ก็มีต้นทุนนะครับ ในเรื่องของอาหารก็ค่อนข้างที่จะเป็นภาระหนักเพราะว่าวัวเป็นสัตว์ที่กินเยอะนะครับ มันไม่ได้มีต้นทุนแต่แค่เรื่องอาหารอย่าลืมว่าส่วนประกอบในการที่จะนำมาซึ่งอาหารไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันเครื่องตัดหญ้าค่าใบตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าค่าซาเล้งค่ารถกระบะรถอีแตนไปขนฟาง สารพัดทุกอย่างมันคือค่าใช้จ่าย แล้วค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไม่ว่าจะจ้างหมอจ้าง คนดูแลมาฉีดยามาตรวจครรภ์มาดูแลเวลาที่วัวมีปัญหาสารพัดครับค่าใช้จ่ายสูงมากๆแล้วเมื่อค่าใช้จ่ายมันสูง ประเด็นต่อมาซึ่งมันเป็นประเด็นสำคัญก็คือ ทุกวันนี้วัวมันราคาตกต่ำ พอราคาวัวตกต่ำ ในเมื่อต้นทุนมันสูง แล้วมันก็ขายไม่ได้ราคา มันก็เท่ากับว่าวันนี้คนที่เลี้ยงวัวแบกรับภาระขาดทุนมาโดยตลอด ขาดทุนมากี่ปีแล้วครับ วัวตกต่ำมา 2-3 ปีแล้วครับ เพราะฉะนั้น คนที่เลี้ยงวัวทุกวันนี้น้อยมากครับที่จะบอกว่าเลี้ยงวัวแล้วได้กำไร โดยส่วนใหญ่ก็ขาดทุน การที่วัวราคาตกต่ำเพราะอะไร วันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองคิดพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะครับ ถามว่าวันนี้ถ้าของมันขาดไม่มีทางที่ราคาวัวจะตกต่ำ เพราะวันนี้ของมันล้นตลาดหรือความต้องการของผู้บริโภคมันน้อยลง หรือจำนวนผู้บริโภคก็มีจำนวนน้อยลงเช่นกัน ผมอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆมองนะครับ วันนี้ในสังคมบ้านเราเนี่ย แต่ละมื้อเนี่ยมีใครกินเนื้อวัวบ้าง น้อยมากครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่กิจกรรมประจำปีหรือฤดูกาลอะไร หรือถ้าวัวไม่ล้มหรือถ้าไม่จำเป็นจริงๆน้อยนักครับที่จะซื้อวัวมาทำกิน เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งประเทศไทยเองการบริโภคเนื้อวัวก็ยังไม่ได้มาก การบริโภคเนื้อวัวก็ยังมีขีดจำกัด เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่จำนวนของดีมานด์หรือความต้องการของผู้บริโภคมันน้อย มันก็ย่อมส่งผลให้มันเกิดภาวะล้นตลาด เพราะว่าคนผลิตมันเท่าเดิมหรือมากขึ้น แต่คนซื้อคนกินน่ะมันน้อย วันนี้จะไปโทษใครโทษไม่ได้เลยครับ เพราะต้องถามตัวคุณเองว่าวันนี้คุณบริโภคเนื้อวัวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อย่างผมเนี่ยผมนึกไม่ออกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราคิดว่าจะเลี้ยงวัวเพื่อผู้บริโภค ผมค่อนข้างที่มองไม่เห็นอนาคต เราอย่าบอกว่า โอ้ยแถวบ้านเรากินต้มกินก้อยกินลาบ มันแค่บางหมู่บ้านบางฤดูกาลบางกิจกรรมเท่านั้น ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันเลยเนื้อวัวนะครับ ถ้าเทียบกับหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยเนื้อวัวเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มอาหารที่คนจะนิยมมาทำอาหารประจำวันเลยนะครับ อย่างปลานิลอย่างไก่อย่างไข่ไก่อย่างหมูพวกนี้ ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแทบจะมีอาหารพวกนี้เป็นองค์ประกอบหมด แต่เนื้อวัวเนี่ยน้อยคนนักที่จะนึกถึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเรามองอย่างความเป็นจริงและ มองอย่างตรงไปตรงมา อย่าเข้าข้างตัวเองครับวันนี้ต่อให้คุณจะบอกว่าเลี้ยงวัวไปแล้วคนกินเยอะต้องถามว่าคนกินอยู่ที่ไหนน้อยมากครับ ถามว่าวันนี้โอกาสที่ราคาวัวเนี่ยจะเงยหัวขึ้นมาเนี่ยมีไหม ผมบอกเลยครับค่อนข้างน้อย ถ้าตราบใดที่คนเลี้ยงวัวยังเท่าเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ราคาวัวสูงขึ้นได้ก็คือจำนวนคนเลี้ยงวัวน้อยลง เมื่อวัวในโลกนี้มันน้อยลง มันก็จะทำให้วัวนั้นขาดแคลน ซึ่งถามว่าก็ค่อนข้างยาก เพราะอะไร เพราะในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศสหภาพยุโรปฝรั่งเศสเองก็ดี หรือหลายๆประเทศนะครับ จะเป็นแคนาดาสหรัฐอเมริกา หรือออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกนี้ ประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่ส่งวัวออก ทำไมเขาถึงเลี้ยงได้ครับ เพราะว่าเขามีทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ แล้วการเลี้ยงวัวของเขาเนี่ยเขาเลี้ยงวัวในปริมาณที่มาก และก็ต้นทุนน้อยก็คือปล่อยวัวเข้าไปในแปลงหญ้าของ ชาวไร่ชาวนา เพราะคนของเขามีที่ดิน หลายพันไร่ต่อคนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะเลี้ยงได้อย่างสบาย และอาหารเขาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ และเนื้อของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะอยู่ในกลุ่มของเกรดพรีเมียมเวลาที่เอามาทำอาหารไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสเต็กอะไรก็ดี เพราะฉะนั้นถ้ามองในอนาคตผมมองดูแล้วว่าตลาดวัวในประเทศไทยค่อนข้างที่จะ ไม่สดใส ถามว่าที่ไม่สดใสเพราะอะไรครับ ถ้าเป็นตลาดวัวของชาวบ้านเนี่ยซึ่งเนื้อวัวมันไม่มีคุณภาพต้องพูดกันตรงๆ มันเอาไปทำได้แค่ลาบแค่ก้อยแค่ต้ม ซึ่ง ลูกค้าก็ไม่ได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกับการที่ เราจะมาเลี้ยงวัวและไป คอยขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนถ้าจะไปทำแบบโคขุนไปเลี้ยงแบบให้มันเกิดเนื้อเกรดพรีเมียม ต้นทุนสูงมหาศาลลงทุนไปก็ค่อนข้างยาก การที่จะ return กลับก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาที่ยาวนาน และด้วย กิจกรรมของการเลี้ยงวัวมันเป็นอะไรที่ใช้แรงงานสูง แรงงานมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า ถ้าจะให้ผมฟันธงหรือมองเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะไม่มีอนาคตในการเลี้ยงวัวของประเทศไทยนะครับ แล้วจะแก้ไขปัญหาอย่างไรที่ท่านผู้ชมถามมาจะเป็นภาครัฐหรือคนเลี้ยงวัวจะแก้ปัญหาแบบไหน มันแก้อะไรไม่ได้หรอกครับ ในเมื่อจำนวนของผู้บริโภคมันไม่ได้มากขึ้น มันกลับลดลง เพราะฉะนั้นต้องยอมรับตรงนี้ ต่อให้รัฐบาลจะมาทุ่มมาแก้ปัญหาอะไร ในเมื่อคนซื้อมันมีจำกัดนะครับ มันไปบังคับให้คนซื้อเพิ่มไม่ได้ มันไปบังคับให้คนกินเพิ่มไม่ได้ นอกเสียจากว่าจะไปสร้างให้คน กินเนื้อวัวมากๆ แต่ว่าเนื้อวัวมันก็ไม่ใช่อาหารที่คนคิดเป็นลำดับแรกๆนะครับ มันกลับเป็นอาหารที่ นานๆจะนึกถึงครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริง ถ้าจะให้ผมแนะนำก็เป็นไปได้ก็เปลี่ยนกิจกรรมนะครับ เปลี่ยนอาชีพ เลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัวแค่เอาปุ๋ยเอาขี้วัวนะครับ ไปกินหญ้าที่เราปลูกต้นไม้ทำโคกหนองนาไปนะครับ อย่ามาหมกมุ่นหรืออย่ามาคิดอะไรที่ว่ามันจะกลับมาราคาสูงหรืออะไรครับ ต้องถามก่อนเราจะมีแรงเลี้ยงจนกระทั่งถึงวัวราคาสูงหรือไม่นะครับเพราะว่ายังไม่รู้อนาคตเลยนะครับบอกไม่ได้ แล้วก็เลี้ยงวัวซึ่งใช้พลังงานเยอะมากนะครับ อย่าไปคิดแบบคนดั้งเดิมที่ไปเดินตามวัวได้ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยมันหมดยุคแล้วครับทุกวันนี้มันไม่มีที่จะให้คนเลี้ยงวัวไปเดินเลี้ยงแล้วนะครับทุกวันนี้ที่ไปเลี้ยงกันไล่ทุ่งเนี่ย ก็ฝูงวัวก็แทบจะเต็มป่าอยู่แล้วนะครับแทบทุ่งหญ้าแทบจะไม่มีเหลือให้กินแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าถ้าเป็นไปได้ ประเทศไทยยังมีอาชีพอีกหลายๆอาชีพก็ลองมองหาดูนะครับอาชีพการเลี้ยงวัวผมว่าถ้าจะคิดเป็นทำเป็นธุรกิจมันไม่น่าที่จะตอบโจทย์นะครับผมจากประสบการณ์ที่เลี้ยงวัวมานะครับก็เล่าเอาข้อมูลทางเศรษฐกิจเอาข้อมูลในเรื่องของการเลี้ยงวัวจริงๆมาเล่าท่านผู้ชมฟังไม่ได้มีการบิดเบือนข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ทำให้พี่น้องคนเลี้ยงวัวลองได้กลับมาทบทวนลองได้กลับมาวิเคราะห์ดูนะครับสาระดีๆจากช่องมานะศรีจันทร์ครับผมขอฝากท่านผู้ชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ